วันนี้ก็เลยจะมาจำลองเหตุการณ์ครับพี่ครับเติม95ได้ครับพี่ ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว สวัสดีสวีดัสสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอของสิ่งหนึ่งสิวขึ้นว่ะแสดงว่ากูก็ยังวัยรุ่นอยู่นี่หว่าเป็ดไอแม่ย้อยทุกคนครับพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอของสิ่งหนึ่งมาจากอินเทอร์เน็ตครับนั่นก็คือสิ่งนี้เลยครับทุกคน นี่ก็คือรถเข็นนั่นเองครับทุกคนมันก็คือรถเข็นธรรมดาทั่วไปแหละครับไม่มีอะไรพิเศษมากคือที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะผมสงสัยครับผมสงสัยว่าคือตอนเนี้ยผมอายุ28แล้วผมก็แบบกังวลอ่ะทุกคนเมียก็ยังไม่มีบ้านก็ยังไม่มีวันนี้ก็เลยจะมาจำลองเหตุการณ์ครับว่าถ้าเกิดผมแบบแก่ตัวไปแล้วต้องนั่งรถเข็นคนเดียวเนี่ยผมจะเป็นยังไงมันจะลำบากไหมถ้าแบบเดินทางไปไหนไปซื้อข้าวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตบนรถเข็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวก่อนวิธีครับง่ายๆเลยครับทุกคนนี่ผมไม่รู้นะครับว่ารถเข็นคนอื่นเป็นยังไงแต่เนี่ยเป็นรถเข็นที่แบบราคาประมาณ 2,600 บาทผมซื้อมาจาก Shopee วิธีเลี้ยวนะครับง่ายๆทุกคนดูตรงนี้นี่มันจะมีตรงนี้ล้อกับพลาสติกไว้ทุกคน2ด้านถ้าเกิดผมจะเลี้ยวไปทางขวาเนี่ยผมต้องเอามือซ้ายเนี่ยหมุนไปข้างหน้าครับแล้วเอาด้านขวาหมุนไปข้างหลังอย่างเงี้ยมันจะหมุนซ้ายเอ้ยมันจะหมุนขวาถ้าเกิดหมุนซ้ายก็คนละข้างนี่วิธีหมุนแล้วก็เข็นเรื่อยๆครับเนี่ยแค่นี้ครับทุกคนมีง่ายๆแล้วก็มีเบรกเห็นป่ะอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราจะทำการลงอันนี้ก่อนโอเคผมจะค่อยๆลงครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนไม่ยากผมก็ใช้ชีวิตบนรถเข็นได้เหมือนกันนะเนี่ยเราไปครับทุกคนเดี๋ยวภารกิจวันนี้นะครับง่ายๆเลยครับผมบอกก่อนนะครับว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ในเมืองแล้วข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆคอนโดผมเนี่ยมันจะมีรถไฟฟ้าครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองนั่งวิวแชร์เนี่ยเขาได้เรียกว่าวิวแชร์นะเดี๋ยวลองนั่งวิวแชร์เนี่ยไปสถานีรถไฟฟ้าเดี๋ยวดูกันว่ามันจะลำบากแค่ไหนระยะทางเนี่ยน่าจะประมาณ1 กิโลครับ อันนี้เข็นลงเดี๋ยวครับทุกคน เข็นลงดีกว่าเดี๋ยวกูล้ม ตรงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยตรงนี้น่าจะเติมโซฮอล์95ก็เดี๋ยวเราจะไปปั๊มน้ำมันก่อนไปเติมน้ำมันเฮ้ย โอเคครับทุกคนอันนี้ผมไปเจอของมาบางอย่างครับทุกคนนี่มันมีเบรกมือครับ เอาง่ายๆอ่ะกู drift ได้อ่ะ drift ได้เลยแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเป็นอะไรไปอ่ะเราเริ่มไปที่รถไฟฟ้ากันดีกว่าครับ ทุกคนเอาจริงว่าอันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยจริงทุกคนแล้วตอนนี้ครับทุกคนผมกำลังจะประสบปัญหาครับผมกำลังต้องเผชิญกับ ตอนนี้ครับทุกคนระยะทางที่เราเข็นมาได้เนี่ยก็ประมาณ10 เมตรแล้วครับผม 10 เมตรก็เหนื่อยแล้วครับทุกคน10 เมตรก็เหนื่อยแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราอย่าเสียแรงเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะกูขอเดินไปหน้าปากซอยแล้วกันเพราะว่ามันเหนื่อยครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเจอกันหน้าปากซอย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าถนนใหญ่เรียบร้อยแล้วแล้วอันดับแรกเนี่ยเราจะเข้าไปในปั๊มกันครับ โอเค ถนนที่นี่ดีมาก พี่ครับเติม95ได้ครับพี่
ได้
เราเล่นเราเล่นครับเราเล่นครับพี่ว่าผมจะเข็นไปข้างหน้าปากซอยได้ไหมรถไฟฟ้า
ได้ แต่ว่าอย่าออกถนนนะ
ถนนดีไหม ไม่ออกออกทำไมอ่ะออกก็ตายดิตัวนี้มีเทอร์โบด้วยพี่ให้ดิสโชว์ไหม
ดิลองดิ
ไม่เอาเดี๋ยวผมรอเล่นพี่ <laughs> ขอบคุณมากซื้อกาแฟไหมโอเคครับ เราทำการสั่งกาแฟครับฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเป็น green tea ลาเต้แก้วหนึ่งครับพี่
รับอะไรทานเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วครับพี่ ไอ้สัตว์สั่งได้เลย เมื่อยว่ะเมื่อยผมไม่น่าทักมัน ผมบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าใครที่แบบโตแก่ไปเนี่ยแล้วแบบไม่มีคนดูแลเนี่ยแขนคุณต้องแข็งแรงคือนี่ผมขับมาเนี่ยกูเหนื่อยมากกูร้อนมาก เท่าไหร่ครับ
แค่65 บาทค่ะ
65นะครับพี่
ลาเต้นะคะ
ได้ครับพี่อันนี้ผมเข็นมาประมาณ5 นาทีดูเหงื่อดิร้อนมากครับทุกคนสิวก็ขึ้นวัยรุ่นอยู่อย่างเงี้ยโอ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับรถคันนี้ไม่มีที่วางน้ำนะครับทุกคนตอนนี้ไม่ได้ตัวท็อปถ้าตัวท็อปอาจจะมีที่วางน้ำ โอเคพร้อมระวังรถด้วยนะครับ ไม่ยากบอกแล้วกูเซียนกูลงเนินได้แล้วเฮ้ยเราเข็นตรงนั้นกันเดี๋ยว เหนื่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมพร้อมแล้วผมพร้อมที่จะเดินทางไปที่รถไฟฟ้าแล้วครับถนนตอนนี้นะครับค่อนข้างดีครับทุกคนเขาบอกว่ากรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวเดี๋ยวกูทำให้ดูว่ามันดีจริงไหมโอเคครับ โอเคโอเคโอเคครับทุกคนผมเจออุปสรรคข้างหน้าแล้วคือผมไม่รู้ว่าผมจะไปยังไงต่อเฮ้ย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  ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปนะครับรัฐบาลรับผิดชอบด้วยภาษีกูเอามาทำถนนมั่งโอเค โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคไม่ยากครับทุกคนไม่ยาก ร้อนวะ กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว บอกเลยว่าริมฟุตบาทเนี่ยต่างกับถนนในปั๊มมากครับคือในปั๊มเนี่ยถนนดีมากแต่ว่าถนนพวกริมฟุตบาทเนี่ยแบบมันเลี้ยงไม่ดีอ่ะมึงดูดิมันคุกคักคุกคักอ่ะดูดิมันยกล้ออ่ะไกลยังวะ เราก็ต้องสู้ต่อไปครับทุกคน กูจะล้มไหมเนี่ยดูถนนดิเจอปัญหาแล้วครับทุกคนนี่เจอปัญหาแล้วใครที่จะนั่งรถเข็นในประเทศไทยนะครับมึงดูไว้นี่คือสิ่งที่มึงต้องเจอครับ โอเคแต่ผมฉลาดผมหลบ อุ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมันไกลมากครับทุกคนคืออันนี้ผมออกมาแค่ประมาณแบบเนี่ยปั๊มอยู่เนี่ย ข้างหน้าไปต่อไม่ได้แหละ แต่ก็ผมพูดไปแล้วว่าผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันอุ้ยปวดแขนมากอ่ะคือแบบ เชี่ยกูจะร้องไห้ทุกคน อุ้ยอุ้ยโอ้โหถนนดีมาก ไอ้กูทำอะไรกูขึ้นไม่ได้ทำพักก่อนทุกคนกูจะล้มกูจะล้ม จบแล้วครับทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ ก็
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน
คนด่ากูแน่เลยวะถ้ากูทำแค่นี้ <laughs> เนี่ยครับทุกคนกรุงเทพ อยากจะบอกทุกคนว่า ทำงานเถอะครับทำงานแล้วก็ตั้งใจเก็บเงินเพื่อเอาไว้เลี้ยงดูตัวเองตอนแก่ขนาดกูหนุ่มๆอ่ะกูเห็นเองกูยังเหนื่อยเลยรถไฟฟ้าห่างจากผมไม่ไกลครับทุกคนคือประมาณแบบไม่ถึงกิโลประมาณแบบ500-600 เมตรอะแต่ว่าอุปสรรคมันเยอะครับทุกคนอุปสรรคมันเยอะมากดูอุปสรรคกว่ากูจะถึงรถไฟฟ้ากูต้องแบบผ่านต้นไม้เสาไฟแบบมันต้องเลี้ยวอะเยอะอะทำไมกูไม่ทำคลิปกินข้าวอยู่ห้องวะอะลองสักหน่อยไหม สัตว์ใครนั่งรถเข็นต้องสอบใบขับขี่เอาจริงใครนั่งรถเข็นอะต้องมีใบขับขี่ว่ะ ติด โอ้โหเหี้ยนะอนาคตกูแบบเดินไม่ได้กูต้องมาระวังสายไฟอีกเหรอคืออะไรอะลงมาขนาดเนี้ยโอ้โหซะสูงเลย ซะสูงเลยกูต้องทำไงเนี่ยรถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ครับทุกคนก็เชื่อผมนะครับแท็กซี่ดีกว่าอนาคตทุกคนครับช่วยกันให้กำลังใจผมด้วยครับผมจะก้าวข้ามอุปสรรคอันนี้ไปให้ได้มันเหมือนไม่ยากนะแต่มันยากแต่กูน่าจะล้มถ้าพร้อมแล้ว3 2 1อันนี้คือเรื่องจริงครับทุกคนก็ ถ้าเกิดสมมุติแบบผมเดินไม่ได้เนี่ยผมไปต่อไม่ได้แล้วนี่แหละครับทุกคนกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวก็โอ้ยมอไซค์มาด้วยเหรอถนนมันอยากหรือกูต้องแบบมาวินมอไซค์ด้วยเหรอทำไมมึงไม่เอากฎหมายดีๆเลยวะอันนี้คือไปต่อไม่ได้จริงครับทุกคนเฟลแล้วกูไม่ไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกรอบถ้าเกิดแบบไม่เชื่อดู เหมือนเล่นสวนสนุกอะผมไม่ได้โกหกทุกคนผมไม่ได้โกหกมันคือเรื่องจริงเว้ยไม่เชื่อกูอีกเดี๋ยวกูพยายาม <laughs> สอง โอเคครับทุกคนก็ภารกิจวันนี้นะครับก็สรุปได้ว่าผมรู้เลยนะครับว่าผมอะต้องทำงานให้เยอะๆครับแล้วก็ฝากไปถึงแบบวัยรุ่นนะครับก็ใครที่แบบคิดว่าอนาคตเนี่ยจะแบบเกษียณแล้วอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องมีคนดูแลถ้าคุณแบบไม่นั่งรถเข็นอะผมคิดว่าอยู่ได้แต่ถ้าคุณต้องนั่งรถเข็นเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่ากรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว กูประชดไอ้สัตว์ แดดก็แรง ถนนก็ไม่ดีแม่งกูไปอ่ะกูกลับยังไม่ได้เลยเนี่ยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางเข้าคอนโดผมเรียบร้อยแล้วคือจะบอกว่าเท่าที่ผมลองสังเกตนะครับถนนที่รัฐบาลทำอ่ะแหม่เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบโจมตีการเมืองอีกแต่ถนนเขาส้นตีนจริงครับทุกคนถนนส้นตีนมากกูเกือบโดนมอเตอร์ไซค์สอยแล้วอ่ะเอาจริงกูไม่พูดอะไรดีกว่า <laughs> ก็ ผมไม่พูดอะไรดีกว่าครับก็เห็นอยู่นะครับอันนี้บอกไปจากเท่าที่ผมลองใช้ชีวิตบนรถเข็นวันนี้นะครับประมาณทุกคนอาจจะคิดว่าในคลิปอะแป๊บเดียวนะเว้ยเชื่อพี่เป็ดแม่งนั่งบนรถเข็นครึ่งชั่วโมงนี่หว่าจริงๆอ่ะผมนั่งมาชั่วโมงนึงครับทุกคน ผมใช้ชีวิตบนรถเข็นเนี่ยชั่วโมงหนึ่งกว่าจะเข็นออกเข็นเข้าอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยมากแล้วมันไปได้แบบไปได้ไม่ไกลอ่ะแล้วมือพองหมดแล้วดูดิ เชี่ยกูลูกคุณหนูนะเว้ยกูมีพี่เลี้ยงล้างจานให้นะเว้ยก็ขอให้เด็กไทยทุกคนนะครับที่กำลังแบบอยู่ในวัยทำงานตอนนี้ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินนะครับแล้วก็คิดแผนเผื่ออนาคตบ้างเผื่ออนาคตแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ดูไว้เป็นตัวอย่างอย่าแดกภาษีเยอะเอาพัฒนาบ้างไอสัตว์บ๊ายบายครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าหมาจะโดนสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายดูเหงื่อคุณเห็นเรื่องจริงหลอกของจริงไม่ได้โกหกเลย